เวลา เวลาอายุมาก หิ้วหิ้วของอ่ะ เนี่ย หิ้วข้างเดียวใช่ไหมเวลาหิ้วถนัดถนัดขวานะเวลาหิ้วมันจะดัน ดันให้กระดูกหลังเราเนี่ยเนี่ยกระดูกหลังเรามันโค้งเนี่ย
อ๋อ อืมครับ
เนี่ยมันโค้งไปทางด้านซ้าย
อ๋อ
นี่นะเราเรียกว่าที่ว่ากระดูกหลังมันคดนะนะ
ครับ
แต่ถ้าคดมันถ้าเกิดคดแต่เกิดมันจะเป็นตัว เอส อย่างนี้ อันนี้มันจะโค้งทางเดียวนี่
ครับ
มันจะเป็นตัวตัว เอส แต่ไม่มากมันโค้ง นะอันนี้ถ้าเกิดเราเรียกว่ากระดูกหลังมันเอียงเราจะเดินเอียงๆ
ครับใช่
เพราะเราเราเรา ถือของฝั่งนี้มากหิ้วดึงอะไรฝั่งนี้มาก
ใช่ครับ
มันก็เอียงพอมันเอียงมันก็จะดันไปทั้งหมด พอดันทั้งหมดเสร็จแล้วไอ้ตัวหมอนรองกระดูกมันก็จะมีบางอันที่มัน มันกลับมามันก็ดันข้างล่างเนี่ย มันก็ทำให้เราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นฝั่งนี้เหมือนกันนี่
อ๋อครับ
มันก็จะลงขานี้
อืมครับ
อืมนะกลายเป็นขาเนี่ยไม่มีแรง เห็นไหม
ครับ
ปัญหาก็คือขับมอเตอร์ไซค์ กระดกไม่ขึ้นเนี่ย
ใช่ฮะ
อืมขาไม่มีแรงเพราะว่ามันเป็นกระดูกทับเส้นมันจะเกร็งตรงนี้ด้วยอ่าเกร็งต้นขา
ครับ
นะน่องก็นิ่มอย่างเงี้ยนะพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนอย่างเดียวนะมันคดด้วยนะแต่มันคดมันมันก็คือคดมา มานานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งคดมันค่อยๆเป็นเพราะว่าเราหิ้วมันก็ดันนะ
ครับ
พวกนี้ก็คือถ้าบางคนก็ถ้าไม่ปวดก็อย่าไปกังวลมันมาก แต่ถ้ามันปวดแล้วมันไม่มีแรงอ่ะนั้นต้องมารักษา เพราะว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้น